สวัสดีจ้าแอดมินสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้กับแอดมินนะคะ คำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมเพื่อความบันเทิง และใช้วิจารณญาณในการรับชม สำหรับเด่นนะคะแอดมินให้เด่นไปที่ หกนะคะ หกกับเก้านะคะ เราก็มาเจาะกันนะคะ ก็จะมีหก เก้า หก เก้า วสันหก เก้านะคะ หก เก้า ห้า หกนะคะ ก็จะเป็น สี่ เก้า เก้า สี่ สี่ สาม สาม สี่นะคะ โค้งสุดท้ายแล้วนะคะพี่น้องค่ะ ส่วนชุดกันนะคะก็จะมี มีห้าศูนย์นะคะ แปดหกเนาะ ก็จะเป็น ห้าเก้านะคะ ห้าเก้า ห้าเก้า แล้วก็จะเป็น ห้าหนึ่งนะคะ กันเบิ้ลนะคะก็จะมีหนึ่งหนึ่ง หกหก ห้าห้าเก้าเก้านะคะ ตัวที่แอดชอบนะคะก็จะเป็นชุดเด่นนะคะ ชุดเด่นหมดเลยเนาะ ชุดกันนะคะ ก่อนออกไปก็อย่าลืมกดเลิฟกดไลค์ให้น้องใหม่ด้วยนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ